เราจะไม่ฉีกเราจะตัด กล่องสุ่มจิ๋ว จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มิกจตุจักรนะคะ วันนี้มาเดินเล่นแล้ว มาเจอน้องกล่องสุ่มจิ๋วคือน่ารักมาก เห็นตัวที่เขาตั้งโชว์คือน่ารักสุดๆ ก็เลยคิดว่าจะมาจุ่มไปให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของน้องๆกันเลยค่ะ
เป็นกล่องสุ่มจิ๋วนะ ราคาเจ็ดสิบห้าบาท น่ารักมาก ซื้อดีกว่า ก็อันนี้ อันนี้น่ารักมาก ซื้อกล้วยน้องกล้วย ตะมุตะมิมาก นี่สองร้อย นี้ น่ารักสุดๆ แบบนี้ตัวเล็กๆ จุ่มละเก้าสิบบาท ตัวน้อยตัวเล็ก มีร้อยเจ็ดสิบ มันจิ๋วจิ๋วเจ้าขวางเขา มันจิ๋วจิ๋ว นี่ร้อยหนึ่ง อันนี้หนึ่งร้อยบาท น่ารัก อันนี้ตัวใสๆ ตัวใสๆพวกนี้ก็คือน้อง คือน้องคนนี้ นี่โมเดลน้องเขาจะเป็นคนนี้ เก้าสิบบาท สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่อง Snookday ค่ะ วันนี้เราได้กล่องสุ่มจิ๋วมานะคะ นี่หน้าตาน้อง น้องเป็นกล่องสุ่มจิ๋ว วันนี้เราไปเดินเล่นที่มิกจตุจักรค่ะ แล้วก็เจอน้องกล่องสุ่มจิ๋วตั้งโชว์อยู่ อ่าเป็น arttoy เหมือนกันนะคะ แต่ก็ อาจจะไม่ใช่ค่ายของ popmart ค่ะ แต่ว่าเราเห็นตัวตั้งโชว์แล้วน้องน่ารักมาก เราก็เลยอยากจะเอามาจุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ น้องมีแบบทั้งทั้งแบบกล่องนะคะ แล้วก็ทั้งแบบซองแบบนี้ อันนี้ตัวที่เขาตั้งโชว์คือน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นน้องกล้วยนะคะ น้องเอาไว้วาง อ่า บนแก้วของเรานะคะ เอาเป็นไว้ เอาไว้เป็นพ็อปประดับ แก้วของเรานั่นเอง น้องน่ารักมาก อันนี้ แล้วก็อีกอันนึงพี่เจ้าของร้านบอกว่า อันนี้น่ารักมาก มีคนซื้อไปเป็นตัวเล็กๆนะคะ เราไม่เคย เราไม่มีอาร์ททอยที่เป็นตัวเล็กแบบนี้เลย ก็เลยลองซื้อมาจุ่มดูให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากสีสันน่ารักมาก อยากแกะแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก แกะน้อง น้องคนนี้ก่อนละกัน น้องคนนี้ต้องน่ารักมากแน่ๆ โอเค ทำทำอุ้ยสีชมพูค่ะเพื่อนๆ เห็นสีชมพูมันสะท้อนออกมาเห็นไหม สีชมพู ตรึง อุ้ย ได้สีที่อยากได้ เฮ้ย น่ารักมาก เราอยากได้สีนี้ละค่ะ สีชมพู น่ารักมาก น่ารักที่สุด เฮ้ย อันนี้เราได้มาในราคา อ่า เก้าสิบบาท จุ่มละเก้าสิบ โอเค สงสัยครั้งหน้าถ้าได้ไปต้องไปซื้ออีก เป็นเงาๆแบบนี้เลย สวยมาก โอเค ไปดูตัวต่อไปนะคะ กล่อง กล่องไว้สุดท้ายดีกว่าเนาะ เอาน้องกล้วย น้องกล้วย น้องกล้วย อยากเห็นน้องกล้วย ชี้ เพื่อนเพื่อน แท้แล้ว ว้าว น่ารักมาก น่ารักมาก เกินไปมาก ถามจริง น้องจิ๋วแต่ความสวยไม่จิ๋วนะคะ สวยมาก น้องเป็นแก้วน้ำนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาแก้วน้ำมา น้องเป็นแก้วน้ำแบบว่า นี่ เป็นแบบนี้ เฮ้ย กินน้ำแล้วก็ห้อยน้องแบบนี้นะ ต้องหาแก้วเล็กๆ ไปกันต่อค่ะ สวยมาก สงสัยต้องไป ซื้อเพิ่ม สวยมาก สวยมาก สวยมากๆ สีแบบละมุน อุ้ยเราได้แต่เซตที่เป็นสีชมพูนะคะ นี่เราเอา น้องมาตั้งแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแกะซองนี้กันนะครับผมนะครับ น่าจะสิบกว่าตัวได้เลยนะคะ แต่เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่ง นี่ เทออกมาเลย มีแค่สี่ตัวค่ะ ในหนึ่งซองมีสี่ตัวแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะ ซองแรกกันว่าได้ตัวอะไรนะคะ แพนด้า น่ารักสุดคิ้ว น่ารักมาก วิน้องแก้มแบบ แก้มป่องเลยนะคะ งานดีนะคะเนี่ย เพราะว่า ราคาไม่แรงแล้วก็น่ารักมากเอาไว้ตั้งโชว์ โอเคค่ะ โอเค ไว้ ซองต่อไป ซองต่อไป เอาแบบเร็วๆเลยค่ะ แช่แดม อุ๊ย สีสวยมาก อุ๊ย วันนี้แฮปปี้มาก ได้สีที่ถูกใจนะคะ สีชมพู สีพาสเทลมากเพื่อนๆ สวยมาก โอเค ไปกันต่อเลยค่ะ เข้าเซตมาก จุ้งจุ้ง ไปต่อยาวๆ อุ๊ย เราไม่เคยมีน้อง กล่องสุ่มเล็กๆขนาดนี้เลยนะคะ นี่ครั้งแรก ได้ตัวสี น้ำตาล น่ารักมาก สีน้ำตาล แก้มน้องคือป่องมากเลยนะคะ แก้มป่องมาก งานดีมากค่ะ ผิวสัมผัสก็ดี น่ารักมาก ถ้าเกิดเอาไปเจาะเป็นพวงกุญแจก็น่าจะน่ารักนะคะ โอเค เอาน้องไปวางไว้ก่อน อันสุดท้าย จะได้ตัวไหนนะ ออกมา อุ๊ย น่ารักมาก เพื่อนๆน่ารักมาก สีดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ สุดๆ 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 ไม่เคยซื้อกล่องสุ่มจิ๋ว ตัวเล็กก็น่ารักขนาดนี้ โอ้โห ดีมาก วันนี้ไปเดินเล่นแล้วก็บังเอิญเจอก็เลยลองซื้อมาจุ่มดู มาค่ะ ต่อไปเหลือกล่องสุดท้าย อันนี้มาเป็นกล่องนะคะ อันอื่นจะมาในรูปแบบซอง อันนี้ถ้าได้สีชมพูอีก คือเข้าเซตเลย ละมุนมาก พร้อมแล้วไปเปิดกันเลยค่ะ เราจะปาดตูด กล่องสุ่มจิ๋ว จะหลิวจิ๋วจิ๋ว สีชมพู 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 บ้าจริง สีชมพู บ้าน่ะ แก สีชมพูเลยเหรอ อุ๊ยเพื่อนๆ อุ๊ย ถือว่าโอเคมาก เข้าเซตเลยค่ะ สีชมพู น่ารักมาก อยากได้สีชมพูอยู่ พอดีเลย โอเคค่ะ ถือว่าผ่าน ผ่านมาก สำหรับกล่องสุ่มจิ๋วของเรา โอเค เดี๋ยวเอาให้ดูทั้งหมดนะคะ มาแล้ว มาแล้วเด็กๆ น่ารักมาก อันนี้เข้าเซตเลยนะคะ สีชมพูเมื่อกี้เราอยากได้สีชมพูพอดี แล้วน้องก็มา มาได้ทันเวลาพอดี ก็น่ารักมาก สวยมากเลยค่ะ ไปจุ่มกันนะคะ น้องราคาน่ารักด้วย คนนี้ เก้าสิบ บาทเอง แล้วก็คนนี้ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท แล้วก็เอาไป ของแก้วน้ำเราได้นะ สี สีคือที่สุด สีพาสเทลแบบชมพู หวานแหววมาก คนนี้ คนนี้ก็น่ารัก เอาไปตั้งโชว์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Snookday ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ